อยู่บ้าง สถูปยมกปาฏิหาริย์ สถูปขนาดใหญ่ที่เหลือเป็นเพียงเนินดินมองดูสูงกว่าที่ใดๆในนครสาวัตถี อยู่ข้างทางระหว่างเมืองพาลัมปุระกับเมืองสราวสตี ห่างจากพระเชตวันมหาวิหารประมาณสองกิโลเมตรครึ่ง ชาวบ้านเรียกว่า สวนมะม่วงของคันธกะ สันนิษฐานว่าสถานที่นี้คือที่พระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี รับสั่งกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า พระองค์ทรงมีพระประสงค์จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ณชานกรุงสาวัตถีในวันเพ็ญเดือนแปด พระบรมศาสดาทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ต่อคำท้าทายของพวกเดียรถีย์นิครน ซึ่งเป็นการแสดงครั้งสำคัญและครั้งสุดท้ายของพระบรมศาสดา ทำให้ประชาชนชาวเมืองสาวัตถีเกิดความตื่นเต้นในอภินิหารของพระบรมศาสดา และทำให้ลัทธิศาสนาอื่นๆในนครสาวัตถีเสื่อมลงไป ใครๆก็พากันมาสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้น และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้พวกเดียรถีย์นิครนต้องจ้างนางจินจามานวิกาไปทำลายชื่อเสียงของพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ไม่โปรดการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ทรงห้ามมิให้ภิกษุแสดงปาฏิหาริย์อีกด้วย แต่พระองค์โปรดการแสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือให้เห็นอิทธิฤทธิ์ของพระธรรมมากกว่า เหตุที่พระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่นครสาวัตถี ก็เพราะเป็นที่ซึ่งพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาองค์ก่อนๆเคยมาแสดงยมกปาฏิหาริย์มาแล้วหลวงจีนถังซัมจั๋งบันทึกว่า ได้เห็นสถูปหลายองค์ด้วยกัน องค์หนึ่งเข้าใจว่าเป็นองค์นี้ที่หลวงจีนบันทึกว่า พระเจ้าอโศกทรงสร้างเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทรงสร้างหลักศิลาไว้หลังหนึ่ง หลวงจีนเล่าเรื่องอัศจรรย์ในสมัยนั้นว่าที่สถูปนี้มักจะมีเสียงดนตรีสวรรค์บรรเลง บางทีมีกลิ่นหอมตลบอบอวลไปหมด